วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำเหรียญหลวงพ่อเงินครับผมนะเนื้อทองแดงรุมลำเนื้อทองแดงรมดำรุ่นแรกครับผมนะออกประมาณพศสองสี่เก้าห้าตรงเนี้ย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะเป็นยอดสุดพระเกจิตรงนี้ก็ผมนะปลุกเสกเป็นเวลาห้าปีตรงนี้ก็ผมนะ นะ ทุกคนก็ปรารถนาต้องการก็นี้ตรงนี้ก็ผมนะเหรียญนี้ข้าพเจ้าก็กราบเรียน เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่รับชมตรงนี้ข้าพเจ้าไปทำรมดำใหม่ตรงนี้ครับผมเพราะอะไรอ่ะถึงไปทำรมใหม่ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวน้องเป็นฝุ่นจับก็เลยเปิดก๊อก เอาสำลีมาถูท่านเนี่ยทำให้เนื้อเปิดเนื้อเห็นเนื้อทองแดงไป ครับผมนะคือพระไม่ได้สึกเลยทั้งเห็นว่าพระไม่ได้สึกเลย ข้าพเจ้าเลยไปทำรมใหม่รมดำใหม่ครับผมเนี่ยเสียเงินไป ร้อยบาทยังไงไม่รู้ครับผมตรงเนี้ย ร้อยสองร้อยบาทตรงนี้ครับผมนะเนี่ยตรงเนี้ย นะ ไปสอบถาม คนกลายเป็นตีมาพระเก๊หมดเลยครับผมนะบางคนไม่ใช่รุ่นแรกบอก บางคนออกบอกวัดวังหนึ่งเจ็ดไปสอบถามในเพจต่างๆเป็น เพราะเงินวัดดอนทุกเพจ หลายๆเพจ บอกว่าไม่ใช่หนึ่งเจ็ดตีเป็นพระเก๊หมดตรงนี้โอเคงั้นก็ เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้กราบเรียนท่านตรงๆตรงนี้ครับผมนะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปเรียกพลาสติกแขวนเลยไปทำ ถ่ายทำวิดีโอให้ท่านชมก่อนตรงนี้ครับผมนะ พระศึกเขาดูกันออกครับผมมันก็รู้หลายจุดไหมฮะพระพระเนี่ย คือท่านท่านบอกว่าดูที่ดวงตาท่าน เนี่ยดวงตาสองข้างท่านนะคมชัด เหมือนมีชีวิตอ่ะ เหมือนคนมีชีวิตจริงอ่ะ ปากท่านจมูกท่านหูท่าน ดูกระเดือกท่านเห็นไหมฮะตรงนี้ พระเจ้าซื้อมาหลายหลายหลายองค์แล้วผมตรงนี้แต่เป็นสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งพระเก๊หมดอะพูดตรงๆ นะ เนี่ย ให้ดูที่ตาท่านน่ะตาท่านมันมีชีวิตตาลึก มีแก้วตามีเหมือนคนอะผมตรงนี้ ปากเป็นกระจับจมูกท่านลูกกระเดือกท่านเห็นไหมตรงนี้ นิ้วจีวรท่าน หูท่าน คือล้างแล้วอ่ะน้ำยาล้างทองแดงกิ๊บเลยนะครับ ก็พระไม่ได้ใช้อะไรอยู่บนหิ้งพระอย่างเดียว โอเคนะขอบตรงนี้ดูนี่ตัวตัดห่วงหูห่วงเนี่ยท่านเนี่ย มีหลายจุดตัวตอกหนังสืออ่าใช่ไหมครับตัวตอกหนังสือห่วงใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ครับตรงนี้เออท่านผู้รู้ก็ตอบดูเนี่ย ด้านข้างท่านเนี่ย ดูหลายจุดฮะเราดูพระเนี่ยดูหลายจุดทุกจุด ห่วงเอามาไม่ได้หรอกครับตรงนี้ เนี่ย ตัวตัดท่านครับผมนั่นเนี่ย ท่านมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญก็ดูออกตรงนี้เหรียญจะบางครับผมเนี่ย ตัวตัดท่านเนี่ย ห่วงไปเงี้ยรอยห่วงอะ รอดูดูตัวตัดก่อนตรงนี้ ใช้ได้พร้อมเข่าจมมาครับผมนะเข่าจมแล้วพระพุทธเนื้อผงใบลานแล้ว เหรียญเล็กอีกศูนย์สี่ศูนย์ห้าอะไรเนี่ยสี่สี่เหรียญมี มีไม่มากครับผมนะ เนี่ยครับดูตัวตัดตรงนี้ครับผมนะว่าใช่ไหมตัวตัดอ่ะ ขออภัยครับตรงนี้ลูกขออภัย ท่านดู ข้าพเจ้าจะไปเรียนพลาสติกแขวนแล้วครับผมไว้ป้องกันตัวไว้ขอพระเมตตาตรงนี้ โอเคนะครับข้าพเจ้าก็ได้ แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไป นะท่านที่รู้จักไปหลายองค์คือระฆังหลังค้อนคือพระหล่อโบราณสวยงาม หลวงปู่จ้อยบางเชียงเหนือรุ่นแรกหลวงปู่ผลรุ่นแรกวัดเด่นดัด พระคันธราชพระสวยงามทั้งนั้นพระแท้ดูง่ายทั้งนั้น กับผมตรงนี้ ท่านดูตรงนี้กับผมเนี่ยเนี่ยรอยห่วงเนี่ยท่านรู้ไหมครับเนี่ย หูเนี่ยเออห่วงหูเนี่ย เป็นไงห่วงเนี่ยหูนี่เป็นไงครับแท้ไม่ดูดิครับ เนี่ยห่วงท่านเนี่ยตัวตอกด้วยครับผมตรงนี้เออ เดี๋ยวดูด้านหลังแล้ว หูเนี่ยหูหูเหรียญเนี่ยเป็นไงครับตรงนี้ใช่ไหม ดูชัดๆหน่อย ยันทั่งนี่ตัวใหญ่นะฮะ คนขับหลวงพ่อเงินท่านบอกว่าตัวใหญ่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของท่าน แจกกระเพาะ สร้างมาสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญตอนก่อนยันจะบางส่วนใหญ่ท่านสังเกตว่ายันจะบางพ่อเงิน คือจะแต่งนะเลขาสร้างจริงเป็นหมื่นเหรียญก็รุ่นแรกเหมือนกันแหละ แต่พอพิเศษพ่อเงินท่านเก็บไว้สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญหรือสามร้อยเหรียญจะเป็นยันใหญ่ นอกนั้นจะแต่งให้ยันบางหมดเลย นี่คนขับรถเรือหลวงพ่อเงินวัดบางน้ำขาวแล้วก็ผมนะ วันนั้นมาช่วยงานที่วัดบางช้างใต้ผมตรงนี้ ผมข้าพเจ้าได้มาสี่เหรียญตรงนี้ ศิษย์เอกเป็นหลานท่านแท้ๆ ที่ได้บอกมาตรงนี้ครับผมนะเออ คนขับเรือยังไม่ได้เลยผม เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับผมนะรู้จักกันน่ะ คนขับเรือไม่ให้แล้วบอกเออมึงขับเรือให้กูแล้วไม่ต้องเอา คนขับเรือก็ไปขออาจารย์ตอมกับผมว่าดีเจ้าวาดวัดบางช้างใต้ก็ได้มาเหรียญหนึ่ง เก็บไว้ยังทุกวันนี้ครับผมนะ ไอ้นี่เราพูดเผยแพร่ความรู้กันผมได้ยินได้ฟังมา แลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้กับผมนะเออข้าพเจ้าให้เขาดู เขาบอกให้ดูที่ห่วงดูที่ตาเขาบอกเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้รุ่นแรก เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินที่สร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแจกให้เนี่ย เพราะคนใกล้ชิดเท่านั้นครับผมนะคนรู้จักเนี่ย คนขับเรือท่านคิดยังไม่ได้เลย เจ้าวัดวัดใต้ได้เหรียญกบข้าพเจ้าได้เยอะสุด ศิษย์เอกเป็นหลานท่านแท้ๆไง แล้วบวชด้วยนะครับบวชด้วย ท่านเป็นเจ้าหน้าอำเภอสัมพาน ผมว่าข้าพเจ้าช่วยก็ได้เป็นพระคู่สวดเลยเดือนเดียวนั่นนี่ แต่เขาเก่งอยู่แล้วด้วยกงข้าพเจ้าเก่งอยู่แล้วพูดจาดีด้วยอะไรด้วยหลายเรื่องนี้ โอเคนะตรงนี้ ยันจะหนายันจะใหญ่สังเกตไหม มีหลายเหรียญเนี่ยมียันใหญ่อย่างเงี้ย โอเคนะครับ ท่านจะตีพระเก๊พระแท้แล้วก็ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันไป บอกเลขาสร้างเป็นหมื่นจริงรุ่นแรกเนี่ย แต่จะแต่งให้เหรียญบาง แต่แต่งยันให้บางสังเกตไหมจะยันบางหมดเลย โอเคนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลตรงนี้ไปแล้วครับเจ้าได้ฟังได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ก็พูดกันอย่างนี้ เนี่ย บอกดูที่ห่วงด้วยอ่ะห่วงเนี่ยหูเนี่ยหูท่านเนี่ย หูที่เหรียญเนี่ย นะ พระควรจะปล่อยไว้เดิมๆกับผมนะอย่าไปทำ ลมดำใหม่กับไหลทองที่เขาอะไรเนี่ยเราก็จะบอกลูกค้าตามตรงด้วย คือเป็นความรับผิดชอบครับนะ ความรับผิดชอบ เขาทำอาชีพขายพระเช่าซื้อขายพระเครื่องเราขายพระเครื่องให้เช่าพระเครื่องให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องกราบเรียน ตรงๆตรงไปตรงมาไม่โกหกกันนะ เดี๋ยวมีปัญหาทะเลาะทีหลังไม่เอาผมนะตรงนี้ ข้าพเจ้าก็กราบเรียนท่านตรงๆดีกว่าตรงนี้นะกราบเรียนตรงไปตรงมาดีกว่า เราจะไม่ทรยศลูกค้าผมนะเออ เราทำงานด้วยความซื่อสัตย์อยู่แล้วเราขายพระแท้ข้าพเจ้าขายพระแท้มาร้อยองค์อ่ะ ขายพระเก๊องค์เดียวองค์ที่มีปัญหา องค์ที่ทำลมลมดำใหม่ กระไหลใหม่แล้วไม่บอกลูกค้าจบเลยตรงนี้ นะชื่อเสียงเรามีน้อยอยู่แล้วอ่ะชื่อเสียงเรา ไม่ค่อยมีอยู่แล้วไม่ดังอยู่แล้วเราเออนะ ความเห็นข้าพเจ้าส่วนตัวนะตรงนี้ นะ เรายังมือใหม่หน้าใหม่อยู่ แล้วก็พระที่บ้านมาตรงนี้เออก็เป็นความรู้ให้ทุกท่านได้เผยแพร่ตรงนี้ว่า พระควรอยู่ในสภาพเดิมๆเก็บให้ดี ซีลพลาสติกให้ดีหลายๆชั้นหน่อยครับผมตรงนี้ นะพระก็ จะไม่เกิดความเสียหาย คือแถวบ้านน้ำเสียด้วยอะไรด้วยอากาศเป็นพิษด้วยก็ทำให้พระเสียหายหมดเลยดำหมดเลยตรงนี้ เนื้อเงินยังทะลุเลยกับผมนะ เนื้อทองแดงยังยังยังทนกว่าตรงนี้กับผมนะ เนี่ยถุงพลาสติกตั้งกี่ชั้นเนี่ยผมนะเออทำเนี่ยหลายชั้นเลยตรงนี้กราบขออภัยครับตรงนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวข้าพเจ้าจะรีบไปเลี่ยมพลาสติก นี่มาถ่ายทำให้ท่านดูครับผมตรงนี้ เนี่ยขอบตัดท่านครับผมนะโอเคครับหลวงพ่อเงินเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมยอดสุดพระเกจิคณาจารย์ครับผมนะ นะ ท่านเมตตาข้าพเจ้ามากที่สุดในพระเกจิคณาจารย์ทุกองค์ครับผมนะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องวัดหงวัดท่าใน นะหลวงพ่อฮะวัดดอนไก่ดี ทุกวัดพระเกจิ ทุกองค์เนี่ยข้าพเจ้านับถือหมด แต่พระที่เมตตาข้าพเจ้าที่สุดเนี่ยคือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนะ นะเหรียญองค์นี้คือเรามีประสบการณ์เรารู้อ่ะ นะ เรารู้ว่าท่านออกมาดวงวิญญาณท่านท่านออกมาจากเหรียญนี้ นะท่านก็บอกให้ดูที่ตา นะ ก็เตือนแล้วที่บอกฟ้าผ่าสองครั้งติดๆอ่ะ ข้าพเจ้าจะเอาไปถ่ายทำนั่นเองไปถ่ายรูปนั่นเองลง Google น่ะ หรือผู้มีวิชาทำได้นะผมนะฟ้าผ่าเมฆหมอกมามืดเลยอ่ะ คนนั้นก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเลยพ่อน้อยพระธรรมศาลาเหมือนกันเมฆหมอกมามืดเลย นะแต่ฟ้าไม่ผ่านี่เพราะเงินฟ้าผ่าสองครั้งสนั่นหวั่นไหวเลยผมนะ คือแรงกว่าฟ้าผ่าทั่วไปสองครั้งท่านตักเตือนอยู่ตรงนี้ ท่านเตือนแล้วนะ คือข้าพเจ้าขายไปสมมุติเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ย เออถ้าแพงอาจจะเออ ยังดีใจใช่ไหม ไม่ใช่ดีใจคือได้ตังค์เยอะไว้ง่าย ถ้าถูกก็คุณจะไปซื้อกลับคืนมาจบเลยถ้าคุณมีเงินวันหนึ่งข้าพเจ้าต้องการเหรียญนี้ ชอบเหรียญนี้โอเคนะครับตรงนี้ เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันขอท่านเมตตาลูกแล้วกันขอลูกขอหลวงพ่อเมตตาลูกกับผมข้าพเจ้าไปเรียนแขวงครับผมตรงนี้กราบบูชาครับผม นะขอทุกท่านครับผมนะ มีความสุขครับมีโชคมีลาภร่ำรวยครับเฮงๆปังๆทุกท่านครับตรงนี้ ขออนุญาตครับผมนี้ถ่ายทำวิดีโอครับผมนะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมตรงนี้ครับผมเนี่ย ให้ดูท่านได้ดูที่ตาผมตรงนี้ ตาท่านเหมือนมีชีวิตเหมือนคนผมปากไปกระจับไปฮะตรงนี้ จมูกท่านหูท่านนะเหมือนมีชีวิตลูกกระเดือกท่าน นะจังก็เถอะใครจะตีเก๊กตีแท้ก็แล้วแต่เขาตรงนี้ ซื้อขายแล้วต้องรับประกันกันพระไม่ได้พระราคา หลายหมื่นเป็นแสนเนี่ยทุกท่านก็นะ ผมรับประกันน่ะ นั้นคนไปโพสต์หลวงพ่อลุงหลังยันปีสองพันห้าร้อยหรือไงอ่ะ หรือสองสี่กว่าจะไม่ได้รุ่นสองท่านน่ะ หกหมื่นคือเก๊ตาเปล่าเลยครับผม คือเพิ่งเพิ่งมาศึกษาเหมือนกันเรียนรู้เหมือนกันบอกรับประกัน เซียนพระเนี่ยมันก็ไม่โนเนมอ่ะก็พอมีระดับอ่ะ สุดท้ายไปตรวจสอบจริงแล้วเป็นพระเก๊ผมตรงนี้ก็ไม่คืนเงิน โทรไปก็ไม่รับไลน์ก็ไม่อ่านไม่ตอบอะไรก็ไม่รู้ ทำเงินไม่ได้ฮะตรงนี้ ทุกอาชีพต้องมีคุณธรรมนะผมนะเออ เราต้องกราบขอโทษลูกค้าคุณเจตนาอยู่แล้วงี้คุณขายพระเก๊อยู่แล้ว นะอย่างนี้คุณชัดเจนอยู่แล้ว คุณเจตนาคุณต้องคืนเงินก็ได้แต่คุณไม่คืนน่ะ นะแล้วก็เป็นบทเรียนตรงนี้ศึกษาท่านเล่าแลกเปลี่ยนความรู้กันไปตรงนี้ ท่านจะ เช่าพระแพงๆอย่างเงี้ย เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคุณก็ศึกษากันให้ดีกูผมว่าไปเช่าพระใหม่ดีกว่าที่วัดเยอะแยะตรงนี้ โอเคนะครับ เรามีทางเลือกครับ เราต้องเลือกเองนะฮะไม่ไม่ให้คนอื่นเลือก นะ เรายิ่งเรามีลูกหลายหลายคนต้องการเช่าหลายเหรียญนะสี่ห้าเหรียญเนี่ยที่วัดเยอะแยะครับเหรียญละร้อย เหรียญเล็กก็ยี่สิบบาทเองตรงนี้ นะมีทุกราคาครับผมตรงนี้เนื้อเงินก็เท่าไหร่นะที่ข้าพเจ้าเช่ามาก็สองพันบาทรวมรูปหล่อร้อยองค์ด้วยตรงนี้ นะ แล้วก็ได้ยินได้กวางกันแลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้ครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ เดี๋ยวข้าพเจ้าเรียนพลาสติกจะถ่ายทำอีกทีครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ